อ้วนเสียงงอเลย
เออทำดึง
มันสิ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งนะคะ วันนี้ก็ซ่อมรถเกี่ยวอีกคือเก่า เบิ่งคนซ่อมรถเกี่ยวเฮาคือสภาพนี่ เอ้ย
เฮ็ดอะไรเลยตัว
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวรถเฮาว่าติ
เมื่อยเว้ย
พี่สิเป็นตาแล้วง่ายบ่มื้อนี้
ห่วยทั้งเฮ็ดทั้งนอนไปแล้วก็สิเหลียวตัว
โอ้ยเงิดหลาย มื้อวานซ่อมอยู่สองคน มื้อนี้ซ่อมอยู่คนเดียว อาการมันเป็นจั่งใด
นี่ มากมากลูกเดียว
รถก็รถห้างแต่
โอ้เฮามันก็สมกับรถห่างนี่ล่ะ
อืม มื้อนี้คือได้ซ่อมคนเดียว
วันนี้ ลูกน้องมาอยู่หนึ่งวัน เฮาก็เฮ็ดหยังที่เฮาเฮ็ดได้แหละ อื้อ เมียนจระบีเน่า
อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอก แต่บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดหยังดอก
ให้กำลังใจซื่อก็ดีล่ะ
โอเค
แม่งมีฮอด ไอ้น้ำยากันคายวะกะสิตั้งแต่ซื้อมาของตู้โลกเลยเลยนี่ เอา ตัวที่สองออกไป
อืม
ไปเอาผ้าสีดำด้วยนะให้ใส่ไหม อืม
ใส่ถ่ายคลิปหายแล้วก็ใส่เอานั่นเอานี่
เออเข้าใจ เราไม่จะนุ่งขึ้น อืม
กะว่าอีกจักมื้อจั่งสิแล้ว
ถ้าเฮ็ดอีหลีกะ
เอานี่บ่ได้เฮ็ดอีหลีบ่เฮ็ดอีเล่นบ่
หมายถึงถ้าต่อพวกนี้ออกประกอบลูกเลยช่วงล่างมือเดียวก็แล้ว แต่ว่ามันบ่ออกกันที่ล่ะ นี่เอาออกยังไงนี่ ตอกทั้งนี้ก็ยังบ่ออกอยู่เงืดไหล
เฮ็ดจั่งใดล่ะอ้วนบัดทีนี้
เก็บลงไปขันหาว่ารู้ซ่าว่าตัวเดี๋ยวมันออก
ตาย
โอ้โห เบิ่ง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 มาเบิ่งใกล้ๆมาดูใกล้ๆ ปกติข้างในนี้มันจะเป็นจระบีนะทุกคน
อันนี้
อันนี้มันมีแต่ขี้ดิน
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะถอดออกไปเบิ่งดู ปกติข้างในนี่มันจะเป็นจระบีแบบนี้เห็นไหม
อืม
เออแต่ลูกนี่มันมีแต่ขี้ดินแบบนี้ เนี่ย
แหม
ไงทวนทวนน่ะ
เต็มอาญะเลย
โอ้ แตกหมดแล้วนี่นี่ เนี่ยที่มันแกนมันต่อออกยากคงบ่เวลาเขาสอมเขาสอมแบบใด พวกที่เวลาเขาใส่แล้วแกนเขาบ่ถอดออกจักเที่ยมันก็เล่นแน่นทันที เพราะว่าเวลาแตกนี่เขาถอดจังซี่
อืม
โอ้บ่ออกตัว โอ้ เบิ่งลูกปืนมันจังสิบ่หมุนแหม สัวจังหมด หัวหา
ป้าที่ดิน
อีพ่อกู
บ่ติงก็หน่อย
ถอดยากให้หอยก่อน ถอดตัวไหม
อันทั้งนั้นเอาออกเบิดแล้วบ่
เหลือแกนอันนึงเอามันบ่ออกอยู่ โอ้เงี้ยนะวะ
ใครมีคำแนะนำสามารถเอาออกได้บ้าง
เนี่ยเบิ่ง
ปรมาจารย์ทั้งหลาย
ปกติมันต้องเป็นจระบีนี่มีแต่ขี้ดิน
โอ้ย
อืม จนมันบ่มีจระบีละ
อืม
เบิ่งมันมีแต่ขี้ดินเห็นบ่ มันมีจระบีตรงไหนนี่ หึ ที่จริงแกนมันต้องเปื้อนจระบีแบบนั้น
อืม
อันนี้เปื้อนได้ขี้ดิน <laughs> นี่แหละสาเหตุที่มันบ่ออก แกนมันออกยากย้อนว่า จระบีมันบ่เคยอัดอ่ะก็ใส่แบบนั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็เวลาแตกก็ถอดออกแบบนี้ แล้วก็ประกอบ ใส่ขึ้นแบบนี้ ถ้าโชคดีก็คือ
โอ้ย
มันบ่กินแกน
อ้วนตบยุงให้เนี่ย โอ้ย
ยุ่ง
เบิ่งพี่น้อง
ยุ่ง
บอกมันตบยุงให้
ว่าสิตียุ่งแม่งหันแม่โอ้บ่ทันจ่อยห่างเอ้ย
<laughs> โอ้ เอาขี้ดินมาทาเฮา
นี่แหละ มันเลยออกยาก ย้อนเขาถอดใจจังซี่เดี๋ยวนี้
ปีนี้สิขัดคันนี้บ่
แม่น คิดว่าเออ
รอชมตู้แอร์นะคะ ทำช่วงล่างเสร็จเมื่อไหร่
ใส่ตู้เอ็มมันนั้น
ใส่ตู้แอร์เมื่อนั้น
ตอนนี้บ่ทันแล้ว
ตอนนี้ที่แน่ๆถอดรูเลอร์แม่นบ่เธอ
อืม
รูเลอร์ <laughs> ถอด
โรเลอร์
ถอดจั่งใดจั่งสิออก
โอ้กูไม่ขี้ขลาดเบอร์คิมบอกนะ
อยู่ไส
อยู่นั่นแหละ
อยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปเอาให้
เปิดไฟที่นี่ก็ถอดน็อตเบอร์สิบสี่นี่ เออเออ เดี๋ยวคิมอะไร
เออ ไปเอารถไป คันยัง
โอ้ยุ่งกับพ่อยุ่ง
เฮ็ดรถจนว่าส่งขาด
ว้ายมันขาดไป
<laughs> อ้วนเสียมงอเลย
เออสามารถดึง
มันสิส่งใส่เฮาบ่นี่
เดี๋ยวไปลึกๆเดี๋ยวไปลึกๆเอองัด โอ้แน่นใช่ปะเอาเกือบออกแล้ว ใช้โทรศัพท์มึง มึงไม่ดีเลย เอาดึง รู้แล้ว
ออกแล้วมั้ง
ไปเอาแป้งลวดนั่น
อยู่ไหน
อยู่ในตะกร้า แป้งลวดเด้อ รู้จักว่าแป้งลวดอ่ะ
รู้จักมั้ง ลวดที่เป็นที่เป็นทองเหลืองได้เหรอ
เออ
สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ดอก
เออ
คือว่าใส่ถุงมือ
บึง แหน่งคนนี้ จำคอ
คือสิบ่ออกง่ายดอก
หึ
คือสิบ่ออกง่ายดอก เอาสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ติดตามใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจังติดตามใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ค่ะให้เพิ่นเอาออกก่อน มื้อนี้สวัสดีจ้า